สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์นะครับผมนกหลุดนะครับผมก็เป็น ตัวนี้นะครับผมเจ้าเทนนะ ใครที่นกหลุดแล้วอยากได้กลับมาฟังคลิปนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะ นกกรงหัวจุกนะครับผมถ้าเราเลี้ยงนานๆนะครับผมบอกเลยนะครับผมสามารถมีลุ้นนะใช้คำว่ามีโอกาสมีลุ้นที่จะได้คืนกลับมาได้นะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมที่ผมได้กลับมานะ ผมไปแขวนไว้ใต้ต้นสตอนะครับผมตอเบานะ แล้วก็นกกรงหัวจุกนะครับผม โดนกระรอกกัดนะเดี๋ยวผมจะเอากรงให้ดูนะเอาซี่กรงให้ดูนะครับผมว่า โดนกัดแล้วเป็นลักษณะอย่างไรแล้วนกหลุดนะครับผมหลุดไปเป็นวันนะครับผมกว่าจะได้คืนมาก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังจนจบนะ โอเคครับ และจุดนี้นะครับผมเป็นจุดที่เจ้ากระรอกกัดนะครับผมซี่ด้านล่าง กับด้านบน เพื่อนๆจะเห็นว่าขาดนะครับผม แค่ซี่เดียวนะครับผมที่หักไปนะครับผมทำให้ นกของเราหลุดนะครับผมเดี๋ยวผมเอาตั้งก่อนดีกว่านะครับผมนกจะได้นิ่ง ผมมาเล่าไว้ฟังก่อนนะครับผม นกไปแขวนไว้แล้วกระรอกมากัดนะครับผมเพราะว่า กระรอกมันจะกินกล้วยในกรงนะครับผม พอกระรอกกินกล้วยในกรงมันก็กัดซี่ของเรานะครับผมและนกก็มุดซี่จากกรงออกไปนะครับผม เดี๋ยว ผมมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับผมตั้งแต่แรกเลยนะครับผมว่าผม ได้นกกลับอย่างไรนะครับผมนะ ขั้นแรกเลยนะวิธีแรกเลยที่ผม ทดลองจะจับเลยนะครับผมเนื่องจากนกตัวนี้ผมชำไว้นานนะครับผม 2-3 ปีนะ ตอนหลุดนะครับผมมันก็อยู่ที่ข้างต้นปาล์มนะ พอผมเดินเข้าไปจับนะครับผมมันก็ไม่ได้บินไปไหนนะครับผม เอามือนะครับผม จับ 2-3 รอบนะครับผมแล้วก็จับไม่โดนนะครับผมติดหางนิดเดียว พอติดหางนิดเดียวทีนี้นะครับผมจับไปหลายๆครั้ง นกมันยิ่งดิ้นนะครับผมมันยิ่งหนีนะครับผมเพื่อนๆอย่าทำตามผมนะครับผม วิธีที่ถูกต้องนะที่ผมบอกเลยว่าถ้านกกรงหัวจุก หลุดแล้วเป็นนกที่เราเลี้ยงนานนะครับผม ให้เอากรงเดิมนะครับผมแล้วก็ใส่อาหารให้ครบ มาแขวนไว้นะมีโอกาสที่จะ กลับเข้ามา สูงเลยนะครับผม พยายามเล่นกับนกเยอะๆนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะครับผม คนที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกแล้วจะเจอบ่อยกันมากนะครับผมก็คือ นกหลุดนี่แหละ นกหลุดนกเพลงเสียแต่ประสบการณ์ของผมวันนี้นะครับผมกว่าจะได้มานะ ผมพยายาม เอากลับอยู่ทั้งวันนะครับผม และสิ่งที่กลัวนะครับผมกลัวก็คือ ถ้ามีนกอื่นมานะครับผมเรากลัวนกกรงหัวจุกของเรานะ จะไปบินตามนกตัวอื่นแล้วก็หายไปนะครับผมแต่ถ้าเป็นนกที่เราชำนาญแล้ว มันไม่ค่อยไปนะมันไม่ค่อยหายนะครับผม ยกเว้นว่าไปเจอตัวเมียไปเจอ นกกรงหัวจุกที่มันถูกใจมันอาจจะไปรวมเข้าฝูงได้นะครับผม ใครมีประสบการณ์นกหลุดก็พูดคุยคอมเมนต์ เข้ามาได้นะแต่ในของผมนะครับผมตอนนี้ผมได้ ถ่ายจากอีกกรงมาใส่อีกกรงนึงแล้วนะครับผมก็คือมาใส่กรงนี้ไว้ก่อนนะเราเน้น ซี่จับไว้ก่อนนะตอนนี้นะครับผม เหมือนผมใส่กรงเกานะกรงเกานกไม่ตีลังกานะ มาใส่กรงนี้ตีลังกานะครับผมเพราะฉะนั้นนะใครที่มีอาการ นกกรงหัวจุกตีลังกาการขยับกรงขยับคอนปืนก็ มีผลต่อการแก้ให้นกกรงหัวจุกหายตีลังกาได้นะครับผมลองนำไปดูนะหรือว่าขยับคอนปืนนะครับผม และก็มาเล่ากันต่อนะครับผมว่า ผมใช้วิธีไหนไปบ้างตอนที่นกกรงหัวจุกหลุดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น อวนนะครับผม ผมเอาอวนไปโยนใส่นะครับผมก็ไม่ติดนะครับผม ก็ยังจับนกกรงหัวจุกตัวนี้ ไม่ได้นะครับผมตอนนั้นก็เริ่มเครียดแล้วนะพอเริ่ม เข้าสู่ จะค่ำเลยนะจะมืดจะค่ำ สุดท้ายก็ ไปเอาคู่มันมานะตัวเมียมาล่อ ก็ไม่ลงนะครับผม นี่ประสบการณ์ล้วนๆเลยนะตัวเมียมาล่อก็ไม่ลง เอาตัวผู้อีกตัวหนึ่งที่เป็นคู่ปรับกับเขานะครับผม มันก็ ลงมานะครับผมแล้วผมก็เดินเข้าไปจับนะครับผมแล้วก็หนีอีกนะ สรุปเสร็จถ้าไม่ตายนะครับผมก็คือเอา กรงใบเดิมนะครับผมกรงใบเดิมใส่อาหารใส่น้ำให้ครบ ใส่อาหารใส่น้ำให้ครบนะครับผมแล้วก็เอาไปแขวนไว้นะ แล้วเดี๋ยวนะครับผมนกกรงหัวจุกมันจะจำที่นอนมันจำจอกแก้วจำกรงจำลักษณะของมันได้นะครับผมแล้วมันจะเข้าไปกรงเดิมนะครับผมกรงที่มัน หลุดมา ถ้านกใครหลุดก็ตามผมบอกดูนะครับผม แต่ยับนะ ต้องเป็นนกที่ชำไว้นานแล้วเลี้ยงไว้นานแล้วนะ นกใบ นกที่ยังดิ้นโอกาสหายสูงมากนะครับผมบอกเลยนะว่าถ้านกตัวหลักนกตัวที่ ตัวโปรดของเรานะครับผมถ้าหลุดนะ เราแทบที่จะเลิกเลี้ยงได้เลยนะครับผม เพราะว่าบางครั้งมันหมดกำลังใจนะครับผมยังดีนะครับผมเจ้าเทนตัวนี้นะครับผมหลุดไปแล้ว ไม่หนีไปไหนนะมันบินนะครับผมแต่ว่ายังดีที่บินกลับมานะครับผมยัง มีความคุ้นชิน หลายตัวของผมที่หลุดไปส่วนมากจะไม่ได้คืนนะ เพราะว่าหายเลยหลุดแล้วก็หายเลยสูญพ้นเลยนะครับผม นกใครที่ว่า เลี้ยงไว้ชำไม่นานนะครับผมและถ้าหลุดในโอกาสได้คือ น้อยมากนะโอกาสยากวันนี้ผมเอาประสบการณ์เมื่อเกิดขึ้นเมื่อวันสองวันที่แล้วเอามาฝากเพื่อนๆเล่าให้ฟังกันนะครับผมว่าทำไมจึงได้กลับ แล้วถ้าไม่ได้กลับนกจำไม่นานส่วนมากจะไม่ได้กลับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อย่าใจร้อนแบบผมนะครับผมเอามือไปจับนะครับผมเพราะฉะนั้นนะ ถ้าเราไม่มีที่ดักหรือว่าเข้ากรงเดิม การจับก็ยากนะครับผมไม่นั้นก็เอากรงนะครับผม ไปจ่อด้านหน้านะบางทีมันเห็นอาหารมันโดดเข้ามานะครับผมก็เป็นวิธีล่ออีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่ว่าจะล่อนกกรงหัวจุกกลับเข้ากรงนะครับผมกรงสำคัญนะครับผมถ้านกเพื่อนๆยิ่งดิ้นหรือว่าเหภาษาใต้นะครับผมให้เราหากรงที่มันซี่จับๆนะครับผมเพราะถ้าไม่จับนกกรงหัวจุกมุดหัวออกได้มันถีบออกได้นะครับผม วันนี้ก็เอาประสบการณ์มาเล่าเพียงเท่านี้นะคลิปหน้าเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรหรือว่า ใครอยากปรึกษาปัญหานกกรงหัวจุกก็สามารถ ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผมหรือว่าเม้นไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ตอบกลับ ในช่องทางนี้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ยังดีที่ได้กลับมานะครับผม แต่ก็สะบักสะบม ลาไปก่อนสวัสดีครับ